พลังครั้งใหม่ สู้กับบูเหรอ
くぞ。
อันนี้ที่เป็นสู้กับจอมมารบูใช่ไหม เงื่อนไขคือสู้กับบู ทำให้พลังกายของจอมมารบูลดลงอย่างรวดเร็วรวดเร็ว
はい、魔人ブー、こんなやつさっさと殺しちゃえよ。
รวดเร็วแค่ไหนฮะคุณพี่
わかった。なんだおめえ。そんなに強いのに、バビディの言いなりか。うるさい。余計なこと言うんじゃない。
จอมมารบูเป็นคนรับใช้ของฉันก็ต้องเชื่อฉันสิ
魔人ブーは僕の家来なんだ。言うことを聞いて当たり前だろう。
อย่าโดนนะฮะ โคตรแรงท่าตะเกีย
うわっ。
ซุปเปอร์ไซย่า
けっけっけ、無駄だ無駄だ。ベジータだってそれやっても無駄だったろう。じゃあ、スーパーサイヤ人を超えたスーパーサイヤ人を
และนี่เป็นเรื่องซุปเปอร์ไซย่าเดี๋ยวจะมีซุปเปอร์ไซย่า 2
もう一つ超えてみっか。
ซุปเปอร์ไซย่า2 3
さっさとやろうぜ。俺がスーパーサイヤ人3だ。時間がかかってすまなかったな。まだこの変化に慣れてねえんだ。
ขอโทษที่ให้รอนานนะ
行くぞ。
เขาบอกให้พลังมันลดลงอย่างรวดเร็ว รวดเร็วแค่ไหนฮะ
お前いいぞ。お前と戦うの面白い。もっとやるぞ。
へへ、そいつは光栄だな。
เอ้า สำเร็จปะเนี่ย
何グズグズしてるんだ、魔人ブー。
อึดอัดอะไรอยู่ได้จอมันบู
そんなつまらんやつさっさと殺せよ、ウスナラ。
รีบฆ่าทิ้งซะสิ สำเร็จปะเนี่ย ได้แค่1,000เซนนี่ บาบิดี้โดนฆ่า โกคูอธิอ๋อ เปลี่ยนไปแล้วไง โกคูอธิบายให้พวกพ้องรับรู้เหตุการณ์ เกลี้ยกล่อมว่าถ้าใช้ดราก้อนบอลชุบชีวิตให้กับคนที่ถูกบูฆ่า ลบความทรงจำเกี่ยวกับบูออกจากสมอง <laughs> บูกลับตัวกลับใจ จอมมารบูที่กลับตัวกลับใจได้อาศัยในแคปซูลครอบอย่างสบายใจโดยมีทั้งโกเทนเป็นเพื่อนเล่นเอาเหรอ
一時はどうなることかと思ったが、
<laughs> เปลี่ยนไปละ นึกว่าจะเป็นยังไงซะแล้วสิแต่จอมมารบู
どうやら魔人ブーは平和に馴染んで暮らし。
ใช้ชีวิตอย่างสงบสุขดีสินะ
いがった。
โล่งอกไปทีนึกอยู่แล้วว่าจะต้องไม่มีปัญหาถ้าข้าทิ้งทั้งอย่างนั้นก็เสียดายแย่สิ
大丈夫だと思ってたけんどよ。あのままこう。
もったいない？
เสียดายกันเหรอ
魔人ブーのやつ、
จอมมารบูน่ะแก่งขนาดไม่แพ้
オラのスーパーサイヤ人3にも負けねえくれ。あいつがもしご飯や御殿たちの
super ไซย่า 3 ของฉันเลยนะ พอคิดว่ามันเป็นคู่แข่งให้กับโกฮังกับโกเทน
ライバルになってくれたらって。
ข้าทิ้งก็เสียดายเหรอ
は
ฮะ
あ。
ฮ่าฮ่าฮ่า คนที่ยอมยกโทษให้กับจอมมารบูด้วยเหตุผลที่ว่าน่าเสียดาย
もったいないからという理由であの魔人ブーを許そうとするのはお前ぐらいなもんじゃ。
ก็มีแต่เจ้าเท่านั้นละนะ
だってよ、
ก็บูน่ะถูกคนชั่วหลอกใช้เท่านั้นเองนะ
ブーは悪いやつに使われてただけだしよ。ただの悪いやつだった
เราไม่คิดว่าตัวเขาจะเป็นคนชั่วนะสิ
思えなかったんだよな。
<laughs> 魔人ブーもお前さんに対しそう思ったのかもな。
<laughs> จอมมารบูก็อาจจะคิดกับเจ้าเหมือนกันก็ได้นะ คิดว่า
ただの良い子ちゃんじゃないと。
คงไม่ใช่เด็กดี
へへ、
เฮ้
そうかもな。
ก็คงงั้นมั้ง
でも、
แต่ว่านะ ก็อยากลองสู้กับจอมมารบูอย่างเต็มกำลังอีกสักครั้งเหมือนกัน
やっぱ魔人ブーともう一遍くれ。何にも気にせずに
สู้เต็มที่โดยไม่ต้องกังวลเรื่องอะไรนะ
とことんよ。
อันนี้คือบูกลับใจง่ายๆ <laughs> ปาบาว่าบาบิดี้มาขวางทำให้บูโกรธ